สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชค โคราชครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่10ธันวาคม2566เวลาตอนนี้ 9:30 น.ครับ เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงครึ่งผมก็เดินทางไปที่ช่อง7ครับ มาดูมวยรักมวยชอบกันคู่ที่1ครับ ต่อจากวิจารณ์เบื้องต้นไว้วันพุธเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับชอบเหมือนวันพุธ ทุกตัวครับ ไปดูคู่ที่1นะ คู่ที่1เจ้าโรเล็กวอปัญญาไวพบกับศิลาชัยสจแดนระยอง เลทตอนนี้ เป็นศิลาชัยต่อ 5-4 ชอบไปที่ศิลาชัยนะ ไปดูน้ำหนักกันนิดนึง น้ำหนัก คู่นี้โรเล็กเนี่ยมา 111.8 ส่วนเจ้าศิลาชัยมา 112.4 ลด 0.4 ไม่มีปัญหาครับ คู่ที่2เป็นฉลามเงินสิงห์มาวินพบกับบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์ เลทเปิดตอนนี้เจ้าฉลามเงินเป็นต่อที่ 5-2 เป็นต่อที่ 5-2 ไปดูน้ำหนักคู่ที่2ฉลามเงินมา 112.8 ลด 0.8 เจ้า บรรลือศักดิ์เล็ก มา 114.4 ลด 2.4 ลด 3 รอบ ลดไปลดมาลดขาดอีก น้ำหนักสุดท้ายได้ 111.6 ขาด 0.4 ครับ ยังไงก็สิงห์มาวินครับ ยิ่งน้ำหนักออกแบบนี้ด้วยปกติน้ำหนักมาดีก็ผมก็มองว่าเสียเปรียบแล้วนะ แล้วมาน้ำหนักขาดด้วยจากเกิน 2.4 มาขาด 0.4 ลดจนขาด อ่ะไปคู่ที่3คู่ที่3นี่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบกับ สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ เลทตอนนี้เสมอยอดบัวงาม เสมอยอดบัวงามมวยคู่นี้สูสีมากสูสีจริงๆแต่ว่าเราวิจารณ์เราก็ต้องออกทัศนะให้ได้ ก็ยังชอบไปที่ยอดบัวงามครับ ไปดูน้ำหนักมวยคู่นี้ยอดบัวงามเนี่ย 111.8 ขาด 0.2 พิกัด 112 นะ 111.8 ขาด 0.2 ส่วนเจ้าสิงห์เพชรนี่ 112.4 ลด 0.4 คู่นี้ไม่มีปัญหาสูสีมากนะคู่นี้นะแต่มันก็ต้องออกทัศนะไปที่ยอดบัวงาม ต่อมาคู่เอกเป็นคู่ชิงแชมป์140 ปอนด์ช่อง7สีแต่ชกกันที่138 ปอนด์ เจ้าฟุกน้อย เกียรติฟ้าลิขิตเนี่ย เจอกับดามพลานชัย เลทเปิดตอนนี้ เลทมาที่ดามครับตีกลับมาที่น้ำเงินแล้วนะ เมื่อตั้งต่อช่วง2วันแรกนี่มันยังอยู่ที่ฟุกน้อยตอนนี้มาที่ดามแล้ว อ่ะทัศนะผมก็ยังออกเหมือนเดิมดามครับ ไปดูน้ำหนักกันฟุกน้อยมา 137.8 ขาด 0.2 ส่วนดามมา 138.2 ลด 0.2 มวยคู่นี้จังหวะฝีมือคล้ายๆกันแต่ บรรยากาศช่อง7พลันชัยสิงห์มาวินเหมือนพี่น้องกันน่ะสวนไม่ได้ ถ้าไม่ชอบก็ดูเฉยๆหรือ สำหรับที่ผมบอกว่าสวนไม่ได้ก็คือสำหรับผมนะส่วนท่านผู้ชมนี่ตามได้สวนได้มวยมีแพ้มีชนะ ถ้าชอบเหมือนกันเราก็ตามกันไปครับถ้าชอบต่างก็สวน ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนผม4คู่แล้วจะตาม4คู่ ชอบเหมือนผมคู่หนึ่งสวน3หรือชอบ3สวน1ชอบ2สวน2ได้หมดครับ มวยมีแพ้มีชนะกันครับโอเคครับเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ